วิเคราะห์ความน่าจะเป็นของบอล 3 คู่ภายใน 1 นาทีกับแปะมองบอลประจำวันที่ 28 ตุลาคม เมื่อคืนยินดี FC หน้าช่องด้วยนะครับ 3 คู่มาครบ ไม่ว่าจะเป็นเวสต์แฮมเชลซีและลิเวอร์พูลวันนี้หน้าช่องผมเอาฝาก 3 คู่เหมือนเดิม ใครอยากได้เพิ่มเติมทักส่วนตัวผมมานะครับ หน้าโปรไฟล์หรือสแกนหน้าจอให้ท่านเห็นได้เลย คู่แรกกาลาตาซารายพบเบซิคตัสเกมนี้คาดว่าเป็นการดวลเกมรุกกันอย่างดุเดือดทั้ง 2 ทีมมีจุดเด่นที่เกมบุกและศักยภาพในแดนหน้า แต่กาลาตาซารายจะได้เปรียบจากการเล่นในบ้าน อย่างไรก็ตามเบซิคตัสมาเยือนด้วยความมั่นใจ และสภาพทีมที่ฟิตสมบูรณ์คาดว่าเกมนี้ทั้งสองทีมจะเปิดหน้าสู้กันตลอด 90 นาที ผมคาดว่าเจ้าบ้านน่าจะฉวยโอกาสได้ดี และเป็นผู้ชนะ ขอมองไปที่กาลาตาซารายจะชนะ 3-1 คู่ที่ 2 โบโดกิมพบโรเซนบอร์กเกมนี้โบโดกิมได้เปรียบทั้งการเล่นในบ้าน และฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวากว่า โดยมีแนวรุกที่ค่อนข้างดุดัน และสามารถสร้างโอกาสได้ต่อเนื่อง ส่วนโรเซนบอร์กแม้จะมาในฟอร์มที่ไม่ดีนัก และมีการขาดผู้เล่นหลัก แต่พวกเขายังมีจุดเด่นที่สามารถเล่นเกมโต้กลับได้ดี ถ้าโบโดกิมพลาดในการตั้งรับโรเซนบอร์กอาจมีลุ้นทำประตูได้ แต่ผมว่ายากไปลุ้นหน้ายิงขาดดีกว่าครับ ขอมองไปที่โบโดกิมจะชนะ 3-1 คู่ที่ 3 เยอร์การ์เด้นพบวาเตลาสำหรับเกมนี้เยอร์การ์เด้นดูจะได้เปรียบกว่าในฐานะเจ้าบ้าน และฟอร์มการเล่นที่แข็งแกร่งในบ้าน ขณะที่วัตเตลัสยังมีปัญหากับการจัดการเกมรับนอกบ้าน หากเยอร์การ์เด้นเล่นกันอย่างมีวินัย และใช้โอกาสให้คมขึ้น พวกเขามีโอกาสสูงที่จะเก็บ 3 แต้มได้ในนัดนี้ ส่วนวัตเตลัสหากต้องการแต้มคงต้องเน้นเกมรับและหวังจากจังหวะสวนกลับเป็นหลัก แต่พอเทียบกันแล้วผมเชื่อว่าเยอร์การ์เด้นน่าจะเบียดเก็บชัยชนะไปได้ แม้ว่าวัตเตลัสจะมีทีเด็ดสวนกลับ แต่ความได้เปรียบในการเล่นในบ้านน่าจะช่วยให้เยอร์การ์เด้นคว้าชัยไปได้ในที่สุด ขอมองไปที่เยอร์การ์เด้นจะชนะ 3-1 สรุป 3 คู่ในคลิปนี้ ต่อกาลาตาซาราย ต่อโบโดกิม ต่อเยอร์การ์เด้นใจตรงกันไหมครับคืนนี้ หน้าช่อง 3 ตัวนี้ไม่ใช่ตัวที่ผมชอบที่สุด มันจะมี 1 ตัวที่ผมชอบที่สุด ติดตามมันได้ที่เดิม วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้มันหมานครับ